คุยท้ายข่าว คุยท้ายข่าว พบกับผู้จัดอารมณ์ดี สไตล์กันเอง คู่หู คู่หา พาคุณพบกับเรื่องเฉียดตายท้ายข่าว เรื่องราวคนสู้ชีวิต ทุกชาวบ้าน และช่วงทะแนะเจาะแจ๊ะทนาย คุยสนุกแบบสบายท้ายข่าว ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.สวทน่าน 94.75 Radio Modern Wave
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นคิวของเราอีกแล้วนะครับคุยท้ายข่าว สวัสดีครับต้องมาอย่างนี้
<laughs> เราคุยกันทุกวันทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์กันเลย
ลืมมันเป็นสโลแกนอย่างนี้ต้องเป็นท่าอย่างนี้
ต้องเป็นท่า <laughs>
วันนี้มาแฟชั่นเริ่มมีแฟชั่นเสื้อกันหนาวเข้ามาแล้ว
เริ่มแขนยาวกันมาละ
อุณหภูมิตอนนี้ของเมืองน่านนะครับตอนเช้าๆก็อยู่ประมาณ
ครับ
21-22 องศา
ผมไปดูที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ของจังหวัดน่านขี่รถผ่านพอดี16องศาต่ำสุด
ก็ นี่แหละเป็น
ตอนที่นี่นะครับแต่ยอดดอยไม่รู้เท่าไหร่
เมืองน่านมันต้องเป็นแบบนี้
อืมครับ
บรรยากาศเมืองน่านจริงๆคือจะต้องหนาวและเย็นแบบนี้
ครับ
เพราะ 2-3 ปีที่ผ่านมาแทบจะหาความหนาวไม่เจอไปทางไหนก็เมืองร้อน
ปีที่แล้ว ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะพี่นะ
เสื้อกันหนาวนี่ภาษาเหนือว่าเคิน
<laughs>
คือซักมารอแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไร
ครับ
แต่ปีนี้เห็นหลายๆบ้านนะครับเร
อืมิ่
มที่จะเอาเสื้อกันหนาวมาตากมาผึ่งแดดกัน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือสาวๆก็จะสวยขึ้นสวยด้วยเสื้อผ้าหลากสีสัน
อืม ครับ
และหลายสิ่งหลายอย่างในเมืองน่านก็มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ
ดอกไม้อะไรก็เริ่มสวยแล้วนะเริ่มผลิดอกอะไรกันออกแล้ว
หนาวๆอย่างนี้เมืองน่านนี่กำลังจะติดอันดับท็อปฮิตของการท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เราควรจะส่งเสริมก็คือผลิตภัณฑ์ในชุมชน
อืม ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโอท็อปกัน
ใช่ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาแล้วอยากจะได้ของที่ระลึกหรือว่าของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปขอแนะนำเลยว่าศูนย์โอท็อปจังหวัดน่านของเรานี่มีสินค้าให้ท่านเลือกสรรมากมายเลย
หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่า
ครับ
ครั้งหนึ่งยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง
อืม
เมืองน่านนี่ดังมากเรื่องสินค้าโอท็อป
ครับ
ไปแสดงกันที่เมืองทองธานีไปกันเป็นหมู่บ้านเลยนะแล้วก็หายไป
ครับ อืม
เพราะอะไรก็แผ่วแผ่วแผ่วลงจนจะลืมไปแล้วว่าโอท็อปคืออะไรนะครับ
ครับ อืม
ตรงวันนี้เราพาไปเที่ยว ตรงศูนย์แสดงสินค้า
ครับแล้วก็เป็นแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เองด้วยที่บริเวณ
ของ ครับ
D-Base นะครับ
หลายๆคนอาจจะลืมคิดไปแล้วว่ามีจุดแสดงสินค้าอยู่นะครับของเมืองน่านนะครับ
น่านก็ว่าได้ แต่ก่อนเราถ้าหากเราข้ามสะพานพัฒนาภาคเหนือเราก็จะเห็นศูนย์โอท็อปเพียงหนึ่งที่เท่านั้น วันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้จัดการสาวสวยคนเก่งของเมืองน่านที่ดูแลเรื่องศูนย์โอท็อปโดยเฉพาะวันนี้ผมนั่งอยู่ข้างๆกับพี่พัชรินนะครับพัชรินสง ประเสริฐนะครับชื่อเล่นว่าพี่หน่อยนะครับ
ค่ะ
พี่หน่อยนี่เป็นตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่นี่ครับตำแหน่ง
ก็เป็นผู้จัดการค่ะบริหารศูนย์โอท็อปโดยเฉพาะ
เป็นผู้จัดการ นั่งสบายๆก็ได้พี่รายการเราสบายๆไหม
ค่ะ
ศูนย์โอท็อปนี่ตอนนั้นอยู่ที่บริเวณตรงนู้นทำไมถึงขยายมาที่นี่อีก
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยว เข้ามาเยอะนะคะ เขาเข้ามาเยอะแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางจุดรวมด้วยนะคะก็เลยเห็นตรงนี้มันว่างอยู่พื้นที่ตรงนี้เราก็เลยขยายเข้ามา จากเดิมตรงนู้นก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่อยู่ด้านนี้ที่ไม่สามารถจะไปด้านนู้นได้
แต่สินค้านี่ก็คือเป็นประเภทเดียวกัน
ค่ะเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันอยู่ตรงนู้นบริหารงานก็เหมือนกัน ขยายมาเพิ่มอีกที่หนึ่งแล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกสาขาไหนก็สามารถไปได้ทุกอย่างเหมือนกัน
แล้วสินค้าโอท็อปที่คำว่าโอท็อปสมัยหนึ่งยุคนึงนี่มันดังมากๆแล้วตอนนี้สถานการณ์ของโอท็อปเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยว ยังได้รับการตอบรับอยู่ในฐานะแล้วก็เยอะด้วยนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้ามาในเมืองน่านเนี่ยก็ยังต้องการสินค้าโอท็อปในการติดไม้ติดมือไปเป็นของฝากของที่ระลึกเราไปเที่ยวไหนก็จะซื้อ จะมาถามหา โอท็อปอยู่
ก็คือโอท็อปส่วนมาก
ที่เป็นสัญลักษณ์ของบ้านเรา
ของบ้านเราเลยนะครับแล้วโอท็อปนี่จะแบ่งได้กี่กลุ่มครับตรงนี้โอท็อปที่มีอยู่ในบ้านเราเป็นประเภทเครื่องนุ่งห่มเป็นของกินของใช้
ค่ะ
มีหมดครบ
มันก็มีครบหมดทุกอย่าง
มีครบหมดแล้วมีก็เรียกมีลายใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาไหมครับ
มีค่ะมี
ก็คือหมายความว่าเกิดใหม่เลย
ค่ะก็มีค่ะอย่างแชมพูของน้ำเกียนเนี่ยค่ะเขาเพิ่งได้เขาเพิ่งส่งคัดสรรปีนี้
ก็ เพิ่งได้
ค่ะกลุ่มชีววิถีของน้ำเกียนก็เพิ่งส่งคัดสรรปีนี้ก็ได้5 ดาวเลยก็คือเกิดใหม่เลย
ครับเดี๋ยวสักครู่เราค่อยไปเดินดูแต่ผมสงสัยอยู่คำนึงคำว่าโอท็อปเนี่ย ถ้าผมคนเดียวทำได้ไหมไม่มีกลุ่ม
มันต้องเป็นกลุ่มอะ
ต้องมีกลุ่มเท่านั้น
ต้องเป็นกลุ่มแล้วก็ขึ้นจดทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนด้วยเป็นสินค้าที่ จริงๆแล้วมันต้องเป็นรวมกลุ่มกันวันตำบล
คือหนึ่งตำบล
วันตำบลก็ one product อะไรเงี้ยหนึ่งตำบล
แต่หนึ่งบ้านหนึ่งชนิดก็ไม่ได้ได้ไหม
ได้หมดจริงๆได้ค่ะกลุ่มหนึ่งก็มีหลายอย่างก็ได้
ก็อย่าง กลุ่มหนึ่งมีหลายอย่าง
ค่ะได้
ก็คือต้องไปผ่านพัฒนาชุมชน
ค่ะ
แล้วคำว่า1 ดาว2 ดาว3 ดาวนี่เกรดคืออะไร
จะอยู่ที่พัฒนาชุมชนเนี่ยค่ะที่เขาเป็นคนให้คะแนน
คือถ้า
ทั้ง
ห้าดาว
จากส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนกลางเขาจะเป็นคนให้คะแนน เวลาเราจดทะเบียนปุ๊บเนี่ยจะมีปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะคะจดทะเบียนเสร็จแล้วเราก็เอาสินค้าไปคัดสรร ขึ้นมาแล้วก็พอได้รางวัลเขาเรียกว่าได้ผลออกมาแล้วก็จะอยู่ที่ว่าจะได้กี่ดาว
ก็คือถ้า5 ดาวนี่ก็คือสูงสุด
ค่ะสูงสุด
แล้วราคาของเป็นจริงไหมที่เขาบอกว่ายิ่ง5 ดาวราคายิ่งสูงขึ้นยิ่งแพงขึ้น
ไม่นะคะราคานี่เขาจะกำหนดกันเองชาวบ้าน
ปลอดภาษีไหมครับต้องถามอย่างนี้ก่อน
ไม่มีอะค่ะเขา
หมายความว่าผลิตออกมาเท่าไหร่นี่ไม่มีการหักภาษีเฉพาะสินค้าโอท็อป
ไม่มีค่ะ ค่ะค่ะ
ผมก็ว่าเป็นการดีนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหากสินค้าถ้าเรามีอยู่ในบ้านใช่ไหมเอาไปเข้าให้พัฒนาชุมชนช่วยสนับสนุน มันสินค้าพื้นเมืองเราโดยหลักๆอย่างเครื่องเงินนี่ไม่ค่อยเข้าโอท็อปหรือไงครับเข้าไหม
เข้านะคะ แต่ว่าเครื่องเงินเขาขายกันเองจำหน่ายกันเองค่ะเขาก็จดทะเบียนเยอะนะคะกลุ่มเครื่องเงินแล้วก็เขาส่วนมากก็เขามีเขาเรียกศักยภาพในการขายแล้วก็ผลิตเองขายเอง
ขายกันเอง อย่างตอนนี้ที่เห็นที่ฮิตก็คือแบรนด์น่านที่เป็นเสื้อประเภทเขียนว่าน่านนั่นน่านนะอันนี้ถือจากถ้าหากว่าจะเอามาเข้าเป็นสินค้าโอท็อปจะได้ไหม
อ๋อค่ะค่ะ อืมจริงๆก็ได้นะคะ
ก็ยังไม่เคยมีใครทำ
ค่ะ
ยังไม่เห็นโอท็อปประเภทนี้
ถ้าอย่างนี้แล้วคือสินค้ามัน ประเภทเสื้อผ้าเนี่ย ถ้ารวมกลุ่มกันหลายคนมักจะ มีทะเลาะเบาะแว้งถ้าเป็นรายเดียวเข้ามาก็ได้
ก็บอกว่า ก็เลยเป็นหนักไปทางของกินของใช้
รายเดียวค่ะค่ะส่วนมากจะเป็นถ้าเป็นกลุ่มชาวบ้านเขาจะเป็นของที่มาจากท้องถิ่นของเขาเองเลย ถ้าเป็นอย่างพวกเสื้ออะไรพวกนี้คือของเร็วผลิตมาจากโรงงานคือเราไม่ได้สั่งเข้ามาเองเขาเหมือนกับว่าเขาก็จะไม่รับเป็นโอท็อปเพราะว่ามันสั่งมาจากโรงงานมันไม่ใช่เป็นของที่ผลิตจาก
ครับ
ท้องถิ่นเลยโดยตรงนะคะ
ก็คือถ้าของจะเข้ามาในนี้ก็ต้องเป็นของในท้องถิ่นเท่านั้น
ค่ะ
มีเรื่องของแอลกอฮอล์เข้ามาด้วยไหมครับ เห็นแวบๆเหมือนเป็น
จะมีข้างหลังนิดนึง <laughs> แต่ไม่เยอะแต่มันเป็นโบราณนะคะ
เป็น เครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์
ค่ะแต่ว่าก็โบราณ
ก็พูดยากนะครับในสังคมไทย
ก็มีหน่อยนึงค่ะ
ต้องมีนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวสักครู่เราจะไปเดินชมร้านกันครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ส่วนของที่ไหนนะครับของ
ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะของอำเภอปัว
เน้นก็คือกลุ่มโซนของนี้ก็คือเป็นโซนของเสื้อผ้า
ค่ะ จะเป็นเสื้อผ้าส่วนมากจะมาจากทางเหนือทางปัวเชียงกลางอะไรนี่จะเยอะนะคะ
ก็คือการทอเสร็จก็ต้องเข้า5 ดาวเหมือนกันใช่ไหมครับอย่างเสื้อตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะเขาทำเขาก็สั่ง ตัวนี้อยู่ที่600หรือ700กว่าบาทตัดสำเร็จรูปแล้ว
ใช้ได้ แต่สำเร็จรูปแล้วก็คือมีไซส์มาได้เลย
ค่ะใส่ค่ะเดี๋ยวนี้ ผู้บริโภคส่วนใหญ่นิยมสำเร็จรูป ง่ายมากแล้วก็ไม่แพงด้วยสินค้าไม่แพง
แหล่งแฟชั่นโอท็อปช่วงนี้หนาวแล้วมีอะไรไหมครับตอนนี้หนาว
หนาวๆก็มีส่วนมากจะเป็นพวกสินค้าชาวเขาค่ะแขนยาว เพราะว่ามันจะเป็นเน้นความหนาหน่อยนะคะ สินค้าชาวเขาแขนยาว
แสดงว่าสินค้าของกลุ่มพี่น้อง
กลุ่มเมียน กลุ่ม อะไรป่ากลางอำเภอปัวอะไร
นี่ก็คือเอามาเข้าโอท็อปเหมือนกัน
คือแปรรูปใช่แล้วค่ะเขาจะจดทะเบียนคือแปรรูปออกมา เดี๋ยวนี้กลุ่มโอท็อปพัฒนานะคะเยอะ อย่างสินค้าชาวเขาอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาแปรรูปกับผ้ายีนผ้าอะไรก็ทำเป็นชุดเสื้อผ้าสำเร็จรูป
ครับ ราคา รูปแบบประมาณนี้คือโอท็อปกี่ดาวครับ
ตรงนี้
สวยๆอย่างนี้
คือโอท็อปเนี่ยบางต่อปีนี้แค่ได้แค่หนึ่งชิ้น
ได้แค่หนึ่งชิ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นคือมันจะกำหนดชิ้นนี้กี่ดาวกี่ดาวก็จะไม่ค่อยได้นะ
อ๋อ ก็คือเป็นประเภทเป็นกลุ่ม
คือค่ะเป็นประเภทอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาแปรรูปสวยงามให้เข้ากับยุคกับสมัยคือมันไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ผ้าถุง ผ้าถุงผ้าสิ้นอย่างเดียวโอท็อปบ้านเราอะนะคะตอนนี้
แปลว่าถ้าใครมีความชำนาญงานด้านไหนก็ผลิตออกมาได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อย่างราคาตัวที่พี่ถือนี่ราคาเท่าไหร่ครับประมาณ
นี่ค่ะ ตัวนี้เหรอคะ750 ค่ะ
นี่ยัง ต่อรองได้ใช่ไหม ในโอท็อปต้องถามก่อนเหมือนตลาดไหม
ราคาที่นี่เป็นราคาที่กลุ่มเขากำหนดมา
ที่กลุ่มเขาแต่
คือให้ขายราคานี้
ให้ขายราคานี้
ถ้าคุณไปซื้อที่กลุ่มผลิตเองคุณก็จะได้ราคานี้ทางศูนย์ได้ค่าบริหารนิดหนึ่งในการบริหารงานแค่นั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดไว้ว่าราคาที่นี่ยังไม่สามารถต่อรองได้
ก็คือเป็นราคาเดียวกัน
นะคะแต่อาจจะมีช่วงโปรโมชั่นหรือว่าอะไรในช่วงเปิดร้านใหม่อีกที
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติคนไทยเวลาซื้อของขอลดสัก5
ค่ะ
บาท3 บาท
คือราคาไม่ได้ตั้งเผื่อไว้สูงค่ะคือราคาเท่ากับผู้ผลิตเลย
ก็คือจะไม่ ครับ
ค่ะ
ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเดี๋ยวไป
พวกผ้าอะไรก็มีนะคะผ้าถุง
ตอนนี้อันนี้ผ้าถุง
เราก็โชว์ให้สวยงาม
อันนี้ก็ขายเหมือนกัน
ค่ะใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผ้าทอมือเขาเรียกผ้าอะไรนะครับผ้าลายน้ำไหล
ผ้าทอบ้านเราเลย ลายน้ำไหลก็มี
ใช่ไหมลายน้ำไหลคือแบบนี้
คือผ้าถุงบ้านเรามีหลายลายอะค่ะมีทั้งลายคำเคิบลายม่านลายก่านสิ้นม่านสิ้นก่านสิ้นคำเคิบ สิ้นน้ำไหลสิ้นไทยลื้ออย่างเงี้ยค่ะมีหลายอย่างเยอะมาก
ความนิยมตอนนี้ การขายออกนี่ครับการส่งออกไปนอกจังหวัดเรามีคนซื้อไปเฉลี่ยกี่ผืนต่อเดือน
ต่อคนนะคะ
หนึ่ง
เฉลี่ยเหรอคะ
พอจะบอกปริมาณได้ไหมคร่าวๆคือโดยมากคือถ้าต่อวันนี้ต้องออกผืนหนึ่งใช่ไหม
ถ้านักท่องเที่ยวนะคะส่วนมากก็ถ้าเข้ามามองหาผ้าถุงก็ส่วนมากก็คนละชิ้น
คนละชิ้น
คนละชิ้นชิ้นสองชิ้นถ้าคนไม่ชอบใส่ก็เลยจะเป็นสำเร็จรูปไป
ถือว่าเป็นสินค้าที่ยังได้รับความนิยมสม่ำเสมอครับที่ราคานี้นะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ ก็ยังได้อยู่นะคะ แล้วนอกจาก
1,200 บาท <laughs> ขายได้
นี่เป็นชุดนะคะ
นี่เป็นชุดเลยใช่ไหมครับ
4 เมตรไงคะ
อ๋อ4 เมตรถ้าเป็นผืน
ถ้าอย่างนี้เป็นผืนก็คือ2 เมตรเฉพาะสิ้นเขาเรียกว่าเฉพาะสิ้น
เพราะ ผมเคยไปดูที่เขาทอใช้เวลานานผืนหนึ่ง
ค่ะใช่แล้วค่ะ
2 เดือน 2 เดือนถึง3เดือน
แล้วเดี๋ยวนี้วัตถุดิบขึ้นราคาพวกเส้นด้ายเส้นฝ้ายก็ขึ้นราคาไงคะก็เลยต้องปรับตาม
ก็เลยราคาสูงขึ้น ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาส่วนใหญ่เป็นคนที่ไหนนะครับ
ค่ะ ก็ต่างจังหวัดก็มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีจากมาจากต่างจังหวัดแต่ถ้าวันธรรมดาก็เป็นกลุ่มข้าราชการคนทำงานนะคะ
ต่างจังหวัดเข้ามา
ก็มาซื้อหาของฝากของที่ระลึกหรือไม่ก็เวลาจะไป ดูงานต่างจังหวัดหรือว่ามีเนื่องในโอกาสอะไรก็มาให้จัดกระเช้า
จะแวะเข้ามา
โอท็อปค่ะ ไปเข้ามา
อันนี้ที่เห็นคือน้ำผลไม้
พวกนี้เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพเราก็นำมาจำหน่ายให้คนจังหวัดน่านแต่มันเป็นของโครงการหลวงนะคะดอยคำจากเชียงใหม่แต่เราก็
จากเชียงใหม่ก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกัน
หาประเภท จะพยายามหาสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพให้เข้ามาให้คนน่านได้มีโอกาสได้จับจ่ายซื้อใกล้ๆอย่างพวกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะรุมอะไรเงี้ยค่ะมาจากที่อื่นก็มี
เพราะตอนนี้สินค้าสุขภาพกำลังมาแรง
ค่ะใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูผมเห็นแชมพูด้วยของแชมพูนี่เป็นของบ้านเราใช่ไหมครับ
แชมพูก็เป็นแชมพูสมุนไพรของบ้านเราเลยค่ะ
สมุนไพรล้วนๆเลย
เป็นสมุนไพรปลอดจาก
ของกลุ่มที่ไหนนะครับ
ก็มี มีของกลุ่มชีววิถีค่ะเอามาจากภูเพียงนะคะ แล้วก็ แชมพูนี่จะมีอยู่3กลุ่ม กลุ่มบ้านชัยสถานนะคะเปิดแก้วสมุนไพรแล้วก็จะมี ร้องแงงแชมพูบูคานี่ร้องแงงมาจากปัว
ถือว่าเป็นสินค้าท็อปฮิตได้ไหมของที่นี่
ค่ะได้พวกนี้มีดาวติดหมดเลย นี่ได้5ดาว นี่ได้4ดาวปีที่แล้ว
ราคาไม่แพงด้วยนะครับท่านผู้ฟังคือตอนนี้ผมถืออยู่ครีมบำรุงผิว
มีครีมบำรุงผิวด้วยนะคะใช้ในช่วงหนาวๆนี่ได้ดี
ครีมน้ำนมข้าวนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่89 บาทนี่บอกราคาได้เพราะแทนที่เราจะไปซื้อของแบรนด์ที่ไม่ใช่ของบ้านเรานะครับหันมาสนับสนุนคนบ้านเราเอง
ค่ะใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ภาษีก็บำรุงบ้านเรา
ค่ะ
<laughs> ไม่ออกมาเงินทองไม่รู้หรอกว่าคนขายแชมพูก็ต้องเอาสตางค์ไปซื้อข้าว
ค่ะ
ใช่ไหมคนทำกับข้าวก็ต้องไปซื้อที่อื่น
แล้วที่สำคัญคือปลอดภัยค่ะเป็นสมุนไพรเราไว้ใจได้ ตัวนี้ปลอดภัยมากสมุนไพร
อันนี้เป็นของบ้านไหนนะครับบ้านน้ำเขียนเขียนบ้านน้ำเขียนบ้านน้ำเขียนนี่ผลิตเยอะมาก
ค่ะบ้านน้ำเกียนค่ะ ค่ะมีหลายตัวเลยค่ะ
มีสบู่ด้วย
มีสบู่ก้อนล้างอาบน้ำด้วยมีบำรุงผิวโลชั่นนะคะ สบู่เหลวก็มี แล้วก็มีโลชั่นเช็ดหน้ามีเกลือขัดผิว
ครับ
ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะครับ
ของน่าซื้อเมื่อสักครู่ผิดพลาดนิดนึงนะครับเพราะว่าเราที่พาไปเดินกันเมื่อกลางวัน
ครับ
ไปเดินที่ศูนย์โอท็อปของเมืองน่านนะครับทั้งสองที่ที่แรกนี่จะอยู่ที่เชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือ
ครับ
ถ้าหากจะไปทางวัดพระธาตุแช่แห้งออกจากตัวเมืองจะอยู่ขวามือ
ใช่แล้ว
แล้วก็ที่เปิดใหม่ล่าสุดก็คือที่ห้างดีเบสนะครับ
ครับใกล้ๆกับวัดมิ่งเมืองศาลหลักเมืองนะครับ
ครับสินค้าใครสะดวกที่ไหนก็แวะที่นั่นได้นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราได้พูดคุยกับพี่หน่อย
อืม ครับ
นะครับเป็นผู้จัดการคนสวยนะครับ
<laughs>
คุณพัชรินนะครับสงประเสริฐนะครับ
ครับ
ซึ่งได้แนะนำว่าผลิตภัณฑ์ในนั้นมีอะไรบ้าง
ครับ
คราวนี้เรื่องของสินค้าโอท็อปเรามาพูดถึงวัตถุประสงค์จริงๆของสินค้าโอท็อปนะครับ
ครับโดยวัตถุประสงค์ของสินค้าโอท็อปหรือว่า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับจากนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อทางรัฐสภา
ครับ
นะครับก็ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการอำนวยการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เมื่อ